คอมเมนต์คนลาวเสียงแตก รัฐมนตรีลาวคิดใหญ่ ศึกษาทางรถไฟไม่ผ่านไทย แต่ความคิดเห็นคนลาวบอก โครงการนี้ความเป็นไปได้แทบจะเป็นศูนย์ สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขตามอัตภาพกันนะครับ ล่าสุดนะครับ ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาของ สปป.ลาว ได้ออกมาโพสต์การศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูล เสนอเส้นทางรถไฟใหม่จาก สปป.ลาว ไปสิงคโปร์ โดยไม่เสียเวลาผ่านประเทศไทย โดยเขาได้อธิบายถึงความเป็นไปได้ว่า 1. มีความเป็นไปได้สูงจากหลายเหตุผล เช่น 1. การก่อสร้างถนนรถไฟจีนลาวเสร็จสมบูรณ์ด้วยคุณภาพและประสิทธิภาพสูง และสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่าย One Belt One Road เพื่อเข้าถึงยุโรปผ่านรัสเซีย 2. ประสบการณ์ อุปกรณ์เครื่องจักร และบทเรียนที่ได้รับจากคุนหมิง ประเทศจีน ถึงเวียงจันทน์ สปป.ลาว มีความพร้อมสร้างสูง จากเวียงจันทน์ถึงพนมเปญ เมืองหลวงของราชอาณาจักรกัมพูชา ราคาก่อสร้างลดลงครึ่งหนึ่งหรือ 50% จากราคาก่อสร้างภาคเหนือ เพราะไม่ต้องขุดอุโมงค์และสร้างทางลอยฟ้า 3. การก่อสร้างจากกรุงพนมเปญ เมืองหลวงของราชอาณาจักรกัมพูชา ได้ศึกษาความเป็นไปได้และเทคนิคในการก่อสร้างสะพานข้ามทะเลที่เชื่อมระหว่างมาเลเซีย และ 4. การก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงมาเลเซียแล้วเสร็จและเปิดให้บริการแล้วในเดือนพฤศจิกายน 2566 หรือโครงการความร่วมมือและการลงทุนหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีนมาเลเซีย และความเป็นไปได้ลำดับที่ 2 ได้แก่ สื่อโซเชียลมีเดียของจีนได้ออกข่าวเกี่ยวกับการสร้างทางรถไฟจีนสิงคโปร์ที่ไม่ผ่านประเทศไทย ถนนจะสร้างและสั้นลง ง่ายขึ้น และเชื่อถือได้มากขึ้น โดยจะผ่านทางตอนใต้ของประเทศเข้าสู่กัมพูชา ผ่านเมืองหลวงพนมเปญไปทางทิศใต้ของเวียดนาม และลงไปที่แหลมคามัว สร้างสะพานข้ามอ่าวไทย ข้ามชายฝั่งรัฐกลันตัน ประเทศมาเลเซีย ไปถึงช่องแคบแล้วข้ามไปยังประเทศสิงคโปร์ ครับ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาของ สปป.ลาว ก็ทำให้ชาว สปป.ลาว เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก และไปในหลายทิศทาง บ้างก็เห็นด้วยกับรัฐมนตรีท่านนี้ และก็มีบางคนที่ไม่เห็นด้วย บ้างก็บอกว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างทางรถไฟเส้นนี้ ซึ่งเส้นทางตรงนั้นมันก็ผ่านอ่าวไทยอยู่ดี หรือคนลาวบางคนก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า เส้นทางรถไฟที่วิ่งเข้าไปในประเทศไทยมันจะดีกว่า เนื่องจากชาวลาวจำนวนมากชอบเที่ยวไทย และส่วนมากก็ทำงานที่ประเทศไทย ครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังความคิดเห็นของชาว สปป.ลาว กันว่า พวกเขานั้นจะมีความคิดเห็นเช่นไร ต่อโพสต์ดังกล่าวของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาของ สปป.ลาว ที่ได้ออกมาโพสต์ว่า ศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลเสนอเส้นทางรถไฟใหม่จาก สปป.ลาว ไปสิงคโปร์ โดยไม่เสียเวลาผ่านประเทศไทยนั่นเองครับ ไปเริ่มที่ความคิดเห็นชาวลาวท่านแรกได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า อยากให้สร้างจัง อยากรู้คนไทยจะคิดยังไง เพราะความเล่นตัวของคนไทย เขาหมายถึงที่ไทยไม่ให้จีนสร้างทางรถไฟในประเทศไทย ที่อาจจะก่อให้เกิดหนี้จีนจำนวนมหาศาลนะครับ ความคิดเห็นต่อมาชาว สปป.ลาวได้เข้ามากล่าวว่า นี่หรือคือความคิดของระดับรัฐมนตรีศึกษาของลาว เม้นต่อมาชาวลาวได้เข้ามากล่าวว่า ทำไมไม่ผ่านเมืองไทยล่ะ ถ้าผ่านเมืองไทยจะสะดวกกว่า เพราะประเทศไทยมีรถไฟความเร็วสูงที่กำลังก่อสร้างอยู่แล้ว การท่องเที่ยวไทยมีข้อดีคือสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย คนลาวส่วนใหญ่ชอบเที่ยวไทย เพราะเข้าใจกัน ดีกว่าที่จะไปมาเลเซียหรือสิงคโปร์ อย่างน้อยก็สามารถเยี่ยมชมและซื้อสินค้าในไทยได้ นอกจากนี้ผู้ที่มาเที่ยวลาวส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทย หากรถไฟไทยเชื่อมต่อก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวลาวและเส้นทางไปจีนมากขึ้น ส่วนความคิดเห็นนี้ก็มีชาวลาวเข้ามาตอบและเห็นด้วยว่าต้องผ่านประเทศไทยตามทฤษฎีที่กล่าวมาข้างต้นในโพสต์อยู่แล้ว สร้างทางรถไฟข้ามปากอ่าวไทยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และหากทำสำเร็จต้องขุดอุโมงค์และทะลุพื้นทะเล นั่นคือปัญหาหนึ่ง ปัญหาที่สองคือการสร้างทางรถไฟข้ามอ่าวไทย คิดว่าคนไทยจะเห็นด้วยหรือไม่ ในด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคง ปากอ่าวไทยถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศไทย ผมคิดว่าพวกเขาจะอนุญาตให้สร้างเส้นทางรถไฟปิดปากอ่าวไทยได้หรือไม่ นั่นเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เม้นต่อมาชาว สปป.ลาวได้เข้ามากล่าวว่า เยี่ยมไปเลย ถนนที่ไม่ผ่านประเทศไทย เม้นต่อมาครับ แต่ถึงยังไงมันก็ต้องผ่านอ่าวไทยเหมือนเดิม ส่วนคอมเมนต์ต่อมาชาว สปป.ลาวได้เข้ามาแนะนำว่า สร้างถนนบ้านเราและไฟถนนให้ได้ก่อนได้ไหมครับครู เม้นต่อมาครับ ถ้าทำได้ถือว่าเป็นผลดีต่อประเทศลาว เพราะเราไม่มีทางออกสู่ทะเล ขอให้ฝันนั้นเป็นจริง ความคิดเห็นต่อมาครับ โครงการนี้ลาวถามจีนหรือยัง ส่วนคอมเมนต์ต่อมาชาว สปป.ลาวได้เข้ามากล่าวถึงคนไทยว่า ไทยกำลังจะกินแห้ว ความคิดเห็นต่อมาได้อธิบายว่า บ้าไปแล้ว สร้างสะพานข้ามทะเลมันไม่ง่ายเลยนะ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้เข้ามากล่าวว่า ชื่นชมโครงการ ถ้าสร้างได้ มันยอดเยี่ยมมากที่จะได้เที่ยวสี่ประเทศ ความคิดเห็นต่อมาครับ พูดตามตรงนะ อย่างน้อยการเดินทางจากเหนือจรดใต้ภายในประเทศเราก็สะดวกยิ่งขึ้น ส่วนเม้นต่อมาได้กล่าวว่า อย่าพูดเสียงดัง เขายิ่งอยู่ไกลอยู่ เดี๋ยวได้ยิน เขาหมายถึงประเทศไทยนะครับ ส่วนเม้นต่อมาได้เข้ามาอธิบายว่า เส้นทางลัดผ่านไทยยังจะง่ายกว่าผมว่า มุมมองต่อมาได้กล่าวว่า จะสร้างทางลัดข้ามทะเล ดูจากแผนที่แล้วไม่ใกล้เลยนะอาจารย์ จะสร้างมันยังไง ส่วนคอมเมนต์ต่อมาชาว สปป.ลาว ได้เข้ามาภาวนาว่า สาธุ ฉันจะได้มีวาสนาได้เห็นมันไหม เม้นต์ต่อมาได้อธิบายว่า ยินดีด้วย ขอให้ฝันของคุณเป็นจริงเร็วๆ นี้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาชาวลาวท่านนี้ได้เข้ามากล่าวว่า เป็นอีกหนึ่งความฝันที่จะเป็นจริง เพราะความสัมพันธ์และความไว้วางใจในความร่วมมือทางธุรกิจกับจีน เม้นต์ต่อมาครับ สร้างปัจจัยพื้นฐานเช่นถนน ไฟฟ้า ประปา โรงเรียน โรงพยาบาลให้ดีก่อน สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่จำเป็น ร้องเรียกหาจีน หาเงินจากจีน มันดูน่าเวทนา ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้เข้ามาประชดชาวลาวว่า ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกครับ แค่ 450,000 เมตรเอง เม้นต์ต่อมาได้กล่าวว่า สร้างเลย เดินทางจากเหนือจรดใต้ได้สบาย โดยไม่ต้องใช้น้ำมัน ในอนาคตเงินกีบจะแข็งค่าขึ้น ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่า สมแล้วที่เป็นนายกรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ คนไทยโพสต์แต่เรื่องนี้ ท่านดังแล้วตอนนี้ เม้นต์ต่อมาครับ นี่คือความคิดของระดับรัฐมนตรี ถึงว่าทำไมประชาชนในประเทศของ สปป.ลาว ยังเข้าไม่ถึงสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ทั้งน้ำสะอาดและไฟฟ้า รวมไปถึงการที่ยังไม่ได้รับการบริการจากโรงพยาบาลที่มีประสิทธิภาพในการรักษาที่ดี เม้นต์ต่อมาครับ เพ้อเจ้อ เอาเงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องประชาชนตัวเองก่อนเถอะ เม้นต์ต่อมาได้เข้ามาอธิบายว่า พัฒนาถนนหนทางในประเทศให้ดีเสียก่อนครับ สงสารประชาชนชาวลาวบ้าง พัฒนาแต่รถไฟ แต่ไม่มีความพัฒนาให้ประชาชนอยู่ดีกินดีเลยหรือ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้เข้ามากล่าวและร่ายยาวว่า มันไม่คุ้มที่จะทำทางรถไฟข้ามทะเลมาที่สิงคโปร์ เพื่อให้การขนส่งไปแออัดที่ช่องแคบสิงคโปร์หรอกครับ ถ้าจีนควรทำคือ 1. ทางรถไฟไปลงกัมพูชาถึงเวียดนาม เพื่อส่งสินค้าเชื่อมไปยังประเทศฝั่งทางทะเลด้านขวามือ อินโดนีเซีย ออสเตรเลีย อเมริกาใต้ 2. ทางรถไฟลงพม่า เพื่อส่งสินค้าเชื่อมไปยังประเทศฝั่งทะเลด้านซ้ายมือ อย่างอาหรับ ยุโรป และแอฟริกา สองช่องทางนี้เท่านั้นที่ไม่ต้องแออัดกับขบวนเรือช่องแคบของสิงคโปร์ ดังนั้นโอกาสเส้นทางข้ามทะเลนี้เป็นไปได้น้อยมาก ไม่น่าจะเกิน 10% แผนการนี้ก็เป็นแค่จีนต้องการสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ต่อรองกับไทย ให้ข้อต่อรองโน่นนี่นั่นน้อยลงเท่านั้น ฝากบอกคนจีนด้วยนะครับ คนไทยไม่ได้โง่เหมือนลาวกับกัมพูชาหรอกครับ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า ขอสนับสนุนความคิดนี้ ถือเป็นอุปสรรคต่ออเมริกา เป็นข้อดีของจีน ในประเทศไทยเป็นเรื่องใหญ่ และเป็นภัยต่อสหรัฐอเมริกา ถ้าอเมริกาไม่อนุญาตก็ทำไม่ได้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาจะเป็นคอมเมนต์ชาว สปป.ลาวท่านสุดท้าย เขาได้เข้ามากล่าวว่า ดูเหมือนว่าเกือบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างสะพานข้ามทะเล โดยใช้ทุนก่อสร้างและการบำรุงรักษาจากจีน และพื้นที่นั้นเป็นเส้นทางเดินเรือนานาชาติและทางออกสู่ทะเล ความเป็นไปได้เท่ากับศูนย์ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับความคิดเห็นชาว สปป.ลาว ที่มีต่อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาของ สปป.ลาว ได้โพสต์การศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลเส้นทางรถไฟใหม่จาก สปป.ลาว ไปสิงคโปร์ โดยไม่ต้องเสียเวลาผ่านประเทศไทยนั่นเองครับ เพื่อนๆ ล่ะครับ ฟังแล้วรู้สึกเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมฟังแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้เอง แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในเอพิโซดหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ